การจัดมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนจังหวัดเพชรบูรณ์และยุติธรรมพบประชาชน ชาวเพชรบูรณ์พึงพอใจเข้าร่วมกว่า 1,000 ราย ไกล่เกลี่ยสำเร็จเกือบ 100% ลดค่าใช้จ่ายประชาชนได้กว่า 79 ล้านบาท ซึ่งงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนจังหวัดเพชรบูรณ์และยุติธรรมพบประชาชน จัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ 18 มิถุนายน 2565 ณ หอประชุมประกายเพชร และหอประชุมประกายทอง ซึ่งเป็นห้องไกล่เกลี่ยภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ทั้งนี้มีลูกหนี้ขอไกล่เกลี่ย 1,089 ราย ไกล่เกลี่ยสำเร็จ 910 ราย ทุนทรัพย์กว่า 157 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 99.67 ลดค่าใช้จ่ายประชาชนได้ถึงกว่า 79 ล้านบาท ประกอบด้วยลูกหนี้กยศ.ก่อนฟ้อง 456 ราย หลังฟ้อง 166 ราย ลูกหนี้สถาบันการเงินก่อนฟ้อง 128 ราย หลังฟ้อง 160 ราย และลูกหนี้ที่รับคำฟ้อง อยู่ระหว่างประสานงานเจ้าหนี้และลูกหนี้เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยภายหลัง 157 ราย โดยมีหน่วยงานและสถาบันการเงินที่ร่วมไกล่เกลี่ย 12 แห่ง และหน่วยงานที่ร่วมจัดบูธนิทรรศการให้ความรู้กับประชาชนรวม 21 หน่วยงาน ทั้งนี้ในภาพรวมประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ ทั้งลูกหนี้และเจ้าหนี้มีความพึงพอใจในการเข้าร่วมไกล่เกลี่ยครั้งนี้
มาเข้าร่วมกิจกรรมมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนนะคะ ได้รับการลดต้นเป็นที่เท่าที่พึงพอใจอะค่ะ แล้วก็ตกลงทั้งสองฝ่ายตกลงกันเรียบร้อย เป็นหนี้บัตรเครดิตค่ะ ได้เข้าร่วมโครงการนี้ก็ได้โอเคได้รับความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย โดยที่เรื่องยังไม่ต้องถึงศาล โดยที่ยังไม่ต้องฟ้องศาลดีค่ะ ก็เป็นที่พึงพอใจค่ะ
มุมมองของเจ้าหนี้ก็คือ ตอนนี้ลูกหนี้ทั้งหมดเขาก็แบกรับภาระแล้วก็เจ้าหนี้แบกรับภาระ นโยบายตรงนี้เป็นนโยบายที่ดีมากค่ะที่ช่วย ไกล่เกลี่ยเจ้าหนี้กับลูกหนี้ให้มันสอดคล้องหาทางแก้ไขให้มันดี ยิ่งขึ้นนะคะช่วยเหลือทั้งสองฝ่ายกับเจ้าหนี้และลูกหนี้นะคะต้องขอบพระคุณมากๆค่ะที่มีโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ
มหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนทำให้ผู้ที่มาร่วมงานได้รับความช่วยเหลือและได้มีโอกาสเข้าถึงแหล่งทุนในการประกอบอาชีพและมีกำลังใจที่จะต่อสู้ต่อไป